สวัสดีครับทุกคนเช้านี้นะฮะผมตื่นมาอยากกินอะไรหวานๆครับแต่ทีนี้ตู้เย็นผมครับมันไม่มีอะไรเหลือเลยฮะและผมเดินออกมานะครับดันมาเจอส้มพอดีครับผมให้มากินเปล่าๆมันก็ยังไงยังไงอยู่ฮะวันนี้ครับผมจะมาทำให้ส้มเป็นของหวานฮะโดยการเอาส้มเนี่ยไปเชื่อมน้ำตาลนะผมนี่ครับผมตอนนี้เราก็เตรียมของครบแล้วนะครับน้ำตาลนะผมแล้วก็น้ำเปล่าฮะแค่นั้นนะฮะแล้วก็หม้อต้มครับผมต้มนี่ก็ปอกรอไว้นะเดี๋ยวเรามาเตรียม น้ำเชื่อมของเราก่อนเลยครับผมครับก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยวเราต้องเทน้ำไปประมาณนึงก่อนนะครับเทไปเลยฮะ นี่ครับมาแล้วครับยูนิคอร์นนะผมคนนี้นี่เป็นหน้าที่ปอกส้มเนาะ ปอกไปปอกไป แล้วเราก็เทน้ำได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะตวงน้ำตาลขึ้นมาเนาะ นี่ก็เป็นครั้งแรกนะผมเพิ่งจะลองทำนะไม่รู้จะออกมาดีหรือเปล่ามาลองทำพร้อมทุกคนเลยแหละ นี่ครับ ผมก็กะว่าจะใส่ลงไปสัก2 ช้อนฮะ ประมาณนี้ก็น่าจะพอครับผมเรายังไม่เปิดเตานะฮะเราจะคนให้มันเข้ากันก่อนแล้วเราค่อยเปิดนะครับผม ให้น้ำตาลนะครับมันละลายไปกับน้ำก่อนนะแล้วก็ค่อยเปิดนะครับผม ดูปอกครับประณีตนะครับผมแผนกปอกครับตรงนี้ แผนกปอกกับแผนกกินนะครับผม ต้มครับพอแกะออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นเยื่อๆขาวๆอย่างนี้ใช่ไหมผมจะดึงมันออกครับผมเพื่อให้มันดูน่ากินขึ้นมาอีกนะพอเคลือบน้ำตาลเนี่ยมันจะน่ากินมากเลยนะแกะอย่าอู้สิ <laughs> อันนี้เป็นลูกไว้โอ้โห
โอ้
โอ้โหเอางี้เลยเหรอ
อย่างนี้เลย
เลี้ยงลูกเลยเหรอ โอ้โหจะเชื่อมงี้เลยเหรอ
เชื่อมเลย ลูกใหญ่สุดเลย
อย่างกับลูกชิ้นฮะ นี่ครับไปไปมาๆฮะไม่ต้องเอาเยื่อออกแล้วผมกินอย่างนี้เลยฮะ ก็คิดว่าได้รับวิตามินฮะนี่เป็นไง เสียบแล้ว เดี๋ยวเราจะจุ่มเดี๋ยวเราจะมาราดเนาะพอต้มเสร็จแล้ว เอาครับระหว่างที่รอเสียบนะฮะเราก็จุดเตาเลยดีกว่าครับผม
พี่แคท
ไม่ได้เสียบปลั๊กครับไม่เสียบปลั๊ก ไม่ได้เสียบครับผม
ไม่ได้
มาแล้วฮะไฟฮะ เล่นมุกไปทีนึงฮะตึงโป๊ะผมไม่ได้เสียบปลั๊กเดี๋ยวเราก็จะตั้งไว้ที่ประมาณ 1,600 แล้วกันนะผมน่าจะโอเคฮะ
โอ้โห นั่นดวงอาทิตย์ลงมาบน
อะไร
บ้านเราเลยนะ
หวานตามมุกไม่ทันเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น น้องปานดูตื่นเต้นมากเลยเนาะ
จะได้กินแล้ว
อยากกินไหม
จะกิน
จะได้กินหรือเปล่า
จะได้กินหรือเปล่านั่นแหละอีกเรื่องหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะคนไปเรื่อยๆนะฮะให้มันแบบข้นๆนะ เราถึงจะเอามันมาราดนะครับผม นี่ก็ครั้งแรกเนาะเพิ่งเคยทำฮะแต่ด้วยความที่ว่าพ่อผมฮะเป็นเชฟครับผมได้เลือดเขามายังไงก็อร่อยอยู่แล้วครับบอกเลยฮะ เชฟข้างถนนฮะ เชฟเอียนนะผมกินละเอียดเลยครับผม
เชฟเอียน
<laughs> นี่ จนกว่ามันจะงวดนะทุกคนนะ
งวด
งวดอ่ะมันจะเหนียวเหนียวนั่นน่ะ
อ๋อ
งวดนั่นน่ะ
หวยมันเป็นงวดๆใช่ไหมแล้วก็จะ
ก็หัวเหนียวเหนียวอ๋อ
คนละเรื่องแล้ว
โอเคเป็นมุก
พี่แชมป์สู้สู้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 
ผมว่าใส่น้ำตาลน้อยไปนะฮะเดี๋ยวเติมเข้าไปอีกสักช้อนหนึ่งเดี๋ยวมันจะไม่เหนียวไงเดี๋ยวจะราดไม่ได้ไงไม่เหมือนกับเขาอ่ะ
เอาอยู่เนี่ย
ผมไปดูคลิปเขามานะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าจะดูว่ามันได้ที่หรือยังเนี่ยก็ให้มีน้ำแก้วหนึ่งนะแล้วก็เอาเนี่ยมาราดลงไปในน้ำถ้าเกิดว่ามันเป็นเส้นๆน่ะถือว่าได้ละมันก็เป็นน้ำใสๆอ่ะ <laughs> มันผมก็ทำไม่เป็นเหมือนกันน้ำเชื่อมเงี้ย ดูตาเปล่าก็ดูไม่ค่อยออกเลยเนาะมาเดี๋ยวผมจะลองหยดเข้าไปดูนะถ้าเป็นเส้นๆเนี่ยถือว่าผ่านแล้วแต่ถ้าไม่นี่ดิอาจจะต้องเติมน้ำตาลหรือก็ต้องคนเพิ่มอีกนิดนึง มันละลายหายไปกับน้ำเลยทุกคนดูดิ
ไม่
เฮ้ยมันเป็นไอ้นี่อยู่มันเป็นแบบ
เป็นแบบ
มันมีอยู่แต่ว่ามันไม่เป็นเส้น
เป็นขุ่นๆใช่ไหม ยังไม่เป็นเส้น
เห็นความเป็นน้ำตาลอยู่
ผมว่าเมื่อกี้น้ำมันเยอะไปฮะแล้วก็ตอนนี้ใส่น้ำตาลใหม่แล้วผม เดี๋ยวต้องรีบคนใหม่ครับผม มันก็ไม่ง่ายทุกคนนะผมเห็นในคลิปอะเขาทำแบบง่ายมากครับผมแค่แบบรอเวลาคนคนคนเขาก็ได้แล้วอะคือตอนผมมาทำจริงมัน ไม่ได้อย่างเขาไง ถือว่าดูดีขึ้นมาฮะดูดีมาจากตอนแรกครับผมตอนแรกน้ำมันเยอะไปฮะโอ้โหใสกิ้งเลยครับ ตอนนี้ผมคาดว่าน่าจะได้แล้วนะครับ ดูครับน้ำเริ่มแบบ เห็นไหมมันเริ่มเหนียวๆวะนะ เฮ้ยอย่ารีบเลยมาเทให้ นี่ฮะ
<laughs> หิว
ไม้แรกของเราครับผม ลุ้นครับจะออกมาดีไหม โอ้โหดูครับ เชื่อมครับผม เป็นไงครับ
จิกด้านหน่อยจิกด้านด้าน
นี่เป็นไงน่ากินอยู่นะนี่ต้องรอแห้งกันนะให้มันแข็งๆครับผมแบบที่เขากินกัน เดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาให้ดูครับว่ามันจะออกมาดูดีไหมมันจะกรอบหรือเปล่านะครับผมดูครับได้มา2ไม้แล้วครับ3ไม้เลย4นี่4แล้ว
ดีไหม
อุ้ยดูน่ากินอยู่นะคล้ายของเขาอยู่นะ
พอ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 
ทำเป็นเล่นเลย
ทำไมมันหยด
นี่ครับ ดูราดครับ เป็นไง เดี๋ยวพอมันแข็งตัวเนี่ยมันจะน่ากินมากเลยทุกคนนะ ผมเห็นในคลิปเนี่ยโอ้โหอย่างน่ากินฮะเราก็พักมันไว้ก่อน วันนี้ ผมเอามะนาวมาด้วยฮะผมจะมาลองเอามะนาวเชื่อมน้ำตาลดูครับผม มันจะอร่อยไหมเดี๋ยวมาดูมันจะเปรี้ยวๆหวานๆนะให้ผมเดานะ ลูกใหญ่ครับผมลูกใหญ่ของเราครับ
ขออันท้ายขออันท้าย
ดูครับ
อันท้าย
นี่ใครเสียบไว้เนี่ย
สรุปไม่ ได้ลอก ไอ้นี่มันเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้ลอกอันนี้เลยฮะเยื่อมันนะผมกินทั้งอย่างนี้แหละครับ
ไม่ได้ลอกแล้ว
ขี้เกียจเหรอ
เกลียดแล้วฮะมันเยอะครับผม
อะไรนะบ้าง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่เอา
2,000 years later.
มาทุกคนได้เวลาลองชิมแล้วนะก็เนี่ยนะพอทิ้งไว้สักพักนึงเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเงาๆอย่างเงี้ยนะ เห็นไหม มันจะสะท้อนแสงเงาๆเห็นนะใสๆเดี๋ยวเรามาลองชิมกันก่อนดีกว่าฮะ มันเป็นความหวานของน้ำตาลเนาะแบบหวานๆเลยแล้วก็ส้มมีเปรี้ยวๆมาหน่อยก็แบบหวานกับเปรี้ยวปนๆกันอร่อยอร่อยแต่ว่านี่ผมก็ลองมาสักพักแล้วนะน้ำตาลมันก็ไม่แข็งตัวสักทีนะผมคิดว่าอาจจะต้องเพิ่มน้ำตาลเข้าไปหน่อยเนาะ นี่แค่นี้ก็ได้แล้วแหละแค่นี้ก็อร่อยแล้วผมนี่ฮะดูฮะถ้าเกิดอยากจะให้น้ำตาลมาแข็งๆเนี่ยผมว่าอาจจะต้องให้น้ำตาลแบบมันแบบเยอะๆแบบเยิ้มๆเลยนะเหนียวๆเลยนะผมแบบที่เขาทำกันนะผมจะใส่น้อยไป นี่แต่ก็ไม่เป็นไรฮะเผื่อใครอยู่บ้านอยากลองทำกินก็ลองทำดูฮะทำไม่ยากครับผม อร่อยนะครับ แต่มันไม่กรอบถ้ากรอบเนี่ยมันจะอร่อยกว่านี้อีกนะเคยเห็นเขากินนะครับแบบกัดแบบกรอบ น่ากินมากฮะเดี๋ยวรอบหน้าฮะผมจะมาทำอีกครับผมแต่ว่าอาจจะเป็นอย่างอื่นนะฮะที่ไม่ใช่ส้มนะมันน่าจะน่ากินกว่านี้ครับผมบอกเลยครับผมรอบนี้เป็นครั้งแรกครับถือว่าเป็นการลองฝึกดูฮะ ลองดูครับว่าทำได้ไหมมันก็ได้นะไม่ยากเท่าไหร่นะลูกใหญ่ครับทุกคน กินไปลูกชิ้นเลยฮะ
มันมีกรอบบ้างไหม
ลูกใหญ่ไม่กรอบอยู่นะ
นะ
กรึบ
มันต้องน้ำตาลเยอะๆนะ
ดู ยอด เอาไว้เดี๋ยวรอบหน้านะฮะเรามาเจอดีกว่าครับเดี๋ยวรอบหน้าผมจะมาแก้ตัวบอกเลย น่ากินกว่านี้เยอะครับผม เดี๋ยวติดตามดูนะครับว่ารอบหน้าผมจะเอาอะไรมาเชื่อมอีก
รอบหน้าน่ากลัวกว่าเยอะเลย
วันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม
ฮะ
เหลือมะนาว
เนี่ยมะนาว
ทำไว้
เหมือนผีเลย
มันยังมีเปลือกอยู่อะเดี๋ยวลองชิมดู
ไม่ใช่เป็นไง
กรอบไหม
โอ้
มันเป็นรสชาติแบบเปรี้ยวแบบเปรี้ยวขึ้นมาแล้วก็แบบ พอเคี้ยวไปสักพักอะ น้ำตาลที่เป็นเชื่อมอะมันละลายแล้วก็แบบหวานๆหน่อยๆแล้วก็ขมตรงเปลือกมันอะ
เห็น ไปเจอแบบเออ
โอ้โหแก้มสั่นเลย
เปรี้ยวมากเลย